สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง การดูแลลูกอ๊อดกบนะครับให้สมบูรณ์แข็งแรงโตไวแบบลดต้นทุนนะครับแบบ ง่ายๆนะครับ ว่าเรามีวิธีการยังไงนะครับสำหรับการดูแลลูกอ๊อดกบเนี่ย ถึงได้ว่ามีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียวเพราะว่า ผู้ที่เลี้ยงกบ ส่วนใหญ่นะครับ ครับมีความสนใจนะครับที่จะ เข้าใจวิธีการ เลี้ยงดูลูกอ๊อดกบนะครับให้ถูกต้องนะครับ ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ จนไปเป็นถึงลูกกบนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับ กลุ่มผู้เลี้ยงนะครับซึ่งถ้าเราถูกขั้นตอนถูกวิธีนะเข้าใจพฤติกรรมของการดูแลลูกอ๊อดกบเนี่ยก็จะทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาทันทีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเสริมอาหารนะครับที่คลิปก่อนนะครับก็จะเป็น หัวอาหารนะครับ กบเล็กนะครับผสมกับไข่แดงนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มโครงสร้างนะครับสร้างความแข็งแรงให้กับลูกอ๊อดกบในช่วง เกิดใหม่นะครับอันนี้เราจะดูแล นะครับก็จะให้แบบนี้นะครับผมจะให้แบบนี้อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อประกอบกับอาหารเม็ดนะครับเพื่อเป็นการบำรุง นะครับสุขภาพ นะครับ เพิ่มโครงสร้างนะครับให้ลูกอ๊อดกบแข็งแรงแล้วก็ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน นะครับเป็นการบำรุงลูกอ๊อดกบนั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็มีหัวอาหารกับผสมกับไข่แดงนะครับบดๆเข้ากันนะครับปั้นเป็นก้อนแล้วก็โยนให้ลูกอ๊อดกบนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ครับสำหรับลูกอ๊อด กบนะครับ ตั้งแต่เป็นไข่แล้วก็ฟักเป็นลูกอ๊อดกบนะครับในช่วงประมาณ2วันแรกนะครับเรายังไม่ต้องให้อาหารนะครับก็ คือเขาจะมีไข่แดงนะครับตรงหน้าท้องนะครับติดตัวมาคือไว้เลี้ยงตัวเองนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเมือก นะครับ หรือว่าซากไข่นะครับที่ พ่อแม่พันธุ์ทิ้งไว้ให้นะครับ เราก็ให้กินตรงนั้นหมดก่อนบางทีเราก็ดูนะครับประเมินในบ่อเอานะครับ2วันหรืออาจจะเป็น1อาทิตย์นะครับอันนี้ก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับและเป็นการลดต้นทุนการเลี้ยงด้วย นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มให้อาหารเม็ดนะครับสำหรับลูกกบนะครับก็ให้วันละครั้งก่อนนะครับ ครั้งละประมาณ1กำมือนะครับหรืออาจจะให้ไข่แดงบดเป็นอาหารแทนก็ได้อย่างที่ผมให้นะครับซึ่งเฉลี่ยแล้ว นะครับใช้วันละ2-3 ฟองนะครับต่อ ลูกอ๊อด1กระชังนะครับของผมขนาด2x3นะครับก็ใช้สักประมาณไข่แดงสัก3ฟองนะครับ ผสมนะครับ แล้วก็อาหารเม็ดนี่ก็ประมาณ1กำมือนะครับโขลกให้เข้ากันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ให้กินต่อเนื่องไปนะครับ จน เป็นลูกกบเล็กนะครับ หางหดนะครับ แล้วก็เสริมอาหารไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่า เนี่ยครับลูกอ๊อดกบเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ แข็งแรงมากครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้ใช้วิธีการผสมแบบธรรมชาตินะครับ ก็คือพอฝนตกแล้วก็จับพ่อแม่พันธุ์ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ไข่ผสมพันธุ์กันออกมานะครับ ก็ได้ ลูกอ๊อดกบลูกนี้นะครับท่านผู้ชมดูแข็งแรงครับ ตัวโตมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสริมอาหารนะครับ เป็นการเสริมอาหาร ลูกอ๊อดกบนะครับ แบบลดต้นทุนมากนะครับทุกท่านสามารถทำได้นะครับ ก็คือเพียงนำอาหารลูกอ๊อดกบมาโขลกกับ ไข่แดงสุกนะครับโขลกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ปั้นๆเป็นก้อนนะครับ โยนไปให้ ลูกอ๊อดกบนะครับ ลูกอ๊อดกบก็จะเข้ามากินนะครับ เราก็สังเกตได้เลยนะแข็งแรงมากดูครับท่านผู้ชมเนี่ยทยอยกันเข้ามากินในทั้งบ่อเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ ผสมพันธุ์เสร็จนะครับพ่อแม่พันธุ์กบเนี่ยผสมพันธุ์เสร็จเราก็ต้อง รีบเอาออกมานะครับ ไปกลับไปไว้ในบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำลาย ไข่นะครับทำให้ไข่เสียหายเดี๋ยวจะไม่เป็นลูกอ๊อดกบนะครับแล้วก็ หลังจากประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับ เราก็ เพิ่ม ปริมาณน้ำให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ประมาณ30เซนติเมตร นะครับ เพื่อเป็นการ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วก็ให้ลูกอ๊อดกบได้ว่ายน้ำนะครับ ได้ทำให้ร่างกายโครงสร้างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เมื่อลูกอ๊อด กบในหางหดนะครับ จึง ค่อยลดระดับน้ำลงมานะครับ เหมือนว่าเขาจะเป็น ลูกกบแล้วค่อยลดอาหารนะครับ เพราะว่าช่วงลูกอ๊อดอายุประมาณ 20-30 วันเนี่ย เราก็ใช้แพยางนะครับ หรือว่าใช้ผักตบชวา หรือใช้ทางมะพร้าวอะไรก็ได้ตามที่มีในพื้นถิ่นเรา นะครับ ก็เอามาใส่นะครับ หรือเป็นพลาสติกลอยน้ำก็ได้ใบมะพร้าวก็ได้ทางมะพร้าวนะครับเหนือผิวน้ำให้เขา ได้มาเกาะอะไรพวกนี้นะหรือผักตบชวาก็ได้นะครับ ตามที่มีเราในพื้นถิ่น นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ลูกอ๊อดกบเนี่ยก็จะ45 วันนะครับ ตามประสบการณ์ของช่อง45 วันก็สามารถขายลูกกบได้แล้ว นะครับ นี่ครับเป็นการดูแลลูกอ๊อดกบแบบวิธีง่ายๆมากนะครับ แล้วก็มีผักตบชวา มีแหน แดงอะโซฟิล่านะครับ เพื่อเป็นการเสริมโปรตีนทางด้านอาหาร แล้วก็ให้เป็นที่หลบซ่อนนะครับ ที่อยู่อาศัย นะครับให้กับลูกอ๊อดกบนะครับ จะทำให้ไม่ร้อนมากนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนำมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ